ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบ Trade ใน Game การแลกเปลี่ยนซื้อขายใน Game พร้อมกับเป็นการตอบคำถามไปในตัวด้วยว่า Game นี้ผู้เล่นสายฟรีเขาจะอยู่กันได้ไหม หรือ Game นี้ต้องเติมอย่างเดียวหรือเปล่า คำตอบก็คือสายฟรีเนี่ยอยู่ได้แน่นอนทุกคน และอีกอย่าง ตอนนี้ทุกคนกำลังดูคนที่เป็นผู้เล่นสายฟรีอยู่ด้วยนะ เงื่อนไขการใช้งานระบบ Trade คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องมี Mastery Rank ID อย่างน้อย เลเวล 2 หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ของตัว Game เนาะ แล้วก็ทำการล็อกอิน เข้าไปที่ Account Management แล้วก็เปิดการใช้งานยืนยันตัวตน แนะนำว่าให้ปิด Game ก่อนแล้วค่อยมาทำตรงนี้นะ หลังจากนั้นตัว Game เขาจะส่งรหัสตัวเลขเข้าไปที่อีเมลของเรา อีเมลที่เราสมัครเล่น Game อะทุกคน หลังจากนั้นก็ให้เอารหัสตัวเลขเนี่ยมาใส่ใน Game คือพอเราเปิด Game ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะถามหารหัสตัวเลขเลย เราก็เอารหัสที่ได้จากอีเมลเนี่ยมากรอกใส่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกอินได้ตามปกติ ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนการยืนยันตัวตน อันนี้คือตอนที่เราเล่น Game นะ เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะมีการพัฒนาไปหรือเปล่า ถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นแล้วยืนยันตัวตนไปแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วก็สำหรับการ Trade เนี่ยเราจะต้องมีที่ด้วย ซึ่งสถานที่ในการซื้อขายเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่ ที่แรกก็คือใน clan ของผู้เล่น ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือจะอยู่ใน Maroo's Bazaar บนดาวมาร์ส มันจะเป็นรีเลย์แบบพิเศษ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรามันก็คือตลาดนัดนะทุกคน ผู้เล่นสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนซื้อขายในนี้กันได้เนาะสำหรับใครที่ไม่มี clan เดี๋ยวเราจะพาดูวิธีการ Trade แบบปกติก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วย Maroo's Bazaar นะ อันดับแรกเลยคือทุกคนก็ต้องหาลูกค้ากันให้ได้ก่อน หรือหาคนที่เราจะไปซื้อของก็ได้ ซึ่งใน Game เนี่ยมันจะมีช่องแชทสำหรับเอาไว้ประกาศซื้อขายกันด้วย เพื่อนๆก็ทักไปคุยกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อที่จะตกลงกันได้เลย หลังจากนั้นเมื่อตกลงกันได้แล้วก็ให้เชิญเขาเข้ามาในแคนของเรา หรือให้เขาเชิญเราเข้าไปในแคนของเขาก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ อย่างในคลิปเนี่ยเราจะเชิญลูกค้าเข้ามาในแคนของเรา เราก็จะรอแป๊บหนึ่งรอให้เขาดุกดิกก่อน คือบางคนอ่ะเขายังโหลดไม่เสร็จ ถ้าเรากด Trade ไปเลยอ่ะเขาจะเหมือนติดบั๊กไม่เห็นคำเชิญของเรา เมื่อลูกค้าโหลดเสร็จแล้วให้เรากดที่เครื่อง Trade หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเพื่อนๆต้องถาม clan ของตัวเองนะว่าตั้งไว้ที่ไหน เลือกชื่อของคนที่เราต้องการจะ Trade ด้วย มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Trade ให้กับเรา เพื่อนๆก็ใส่ของที่เราต้องการจะ Trade ลงไปในช่องได้เลย หลังจากนั้นกดตกลงเพื่อยืนยัน เมื่อผู้เล่นทั้งสองฝ่ายกดยืนยันสินค้าที่จะแลกเปลี่ยนแล้ว ก็ต้องกดยืนยันอีกทีนึง ดูให้เรียบร้อยว่าของที่เขาเอามาให้เราเนี่ยถูกต้องตามที่คุยไว้หรือเปล่า ชื่อไอเทมใช่ไหม จำนวนตัวเลขหรือว่าแพลตินัมครบไหม เดี๋ยวเรามาย้อนดูหน้าต่างการเทรดกันนิดนึงเนาะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง 1 ก็คือช่องสำหรับใส่ไอเทม คือมันจะมีทั้งหมด 6 ช่อง 1 ช่องเนี่ยสามารถใส่ไอเทมได้ 1 ชิ้นเท่านั้น ถ้าเราต้องการขาย mod Heavy Caliber พร้อมกัน 5 ใบ เราก็ต้องเสียพื้นที่ทั้งหมด 5 ช่องนะ เราไม่สามารถที่จะใส่ 1 ช่อง 5 ชิ้นได้ 2 จำนวนที่เราสามารถเทรดได้ต่อวัน อันนี้คือจำนวนครั้งนะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเทรดกับผู้เล่นได้กี่คน มันก็จะขึ้นอยู่กับ Mastery Rank ID ของผู้เล่น ถ้าเกิดว่า MR ของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่ 15 มันก็จะเทรดได้ 15 คนต่อวัน ถ้าวันนี้ใช้หมดแล้ว เราก็รอวันต่อไป 7 โมงเช้า เขาก็จะรีรอบให้กับเรา 3 เรื่องของ tax หรือว่าภาษี มันก็จะต้องมีการจ่ายด้วย คือมันจะมีช่องที่เป็นของ trade กับช่องที่เป็นของ clan ของ trade เนี่ย อันนี้ตัว Game เขาจะเป็นคนกำหนดเองว่าเราใส่สินค้าตัวนี้ใส่ไปจำนวนเท่านี้ เราจะต้องเสียเครดิตในการแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ เครดิตอันนี้ก็คือเงินที่เราได้จากใน Game อยู่แล้วเนาะ ตีมอนมันก็ drop ส่วนของ clan อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ clan ที่เพื่อนๆเข้าไปทำการซื้อขายกัน ว่าเราเข้าไป clan นั้นอ่ะ เขาตั้งค่าเก็บภาษีไหม สำหรับใครที่จะมาเทรดใน Maroo's Bazaar อันนี้แนะนำว่าก่อนที่เราจะเข้ามาให้เราชวนลูกค้าของเราเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันก่อน เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมี bug ที่ว่าพอเข้าไปในด่านแล้วมันมองไม่เห็นกัน เหมือนมันอยู่คนละ channel อ่ะ บางทีขนาดอยู่ตี้เดียวกันโดนแยกก็มีเหมือนกันนะ เราก็เดินเข้าไปข้างในหรือจะข้างหน้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่ หลังจากนั้นกดปุ่ม Q กดค้างไว้ แล้วเลือก Set Up แล้วเราก็ใส่ของที่เราจะโชว์ได้เลยว่าเราอยากจะขายอะไร หลังจากนั้นให้ลูกค้าของเราอ่ะเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วเดี๋ยวมันจะมีปุ่มขึ้นมาให้กดเทรดนะทุกคน มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบเดียวกันกับที่เราเทรดใน clan เลย แล้วเราก็ใส่ของที่เราต้องการจะเทรดลงไป แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือว่ายังไม่ค่อยกล้าที่จะใช้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ อันนี้จะเป็นกลุ่ม Facebook ของผู้เล่นคนไทย เป็นกลุ่มซื้อขายของใน Game เลย จะได้คุยกันได้ง่ายขึ้น อันนี้ไม่ใช่กลุ่มเรานะบอกไว้ก่อน เราแค่เข้าไปแฝงตัวเฉยๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกเว็บหนึ่งก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษ จะเป็นเว็บชื่อ Warframe Market อันนี้ก็เราใช้เหมือนกันใช้มานานแล้วด้วยตั้งแต่ Game เปิดช่วงแรกๆเลย บอกก่อนว่ามันไม่ใช่ Official ของตัว Game โดยตรงนะ อันนี้คือเหมือนกับมีกลุ่มคนเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นอ่ะเข้ามาคุยกันมาตั้งซื้อขายอะไรกันได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราแปะวิธีการใช้ให้ด้วยเป็นคลิปของลุงแมว หรือว่าใครจะไปที่ฟอรัมที่เป็นของ Official โดยตรงก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเว็บอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ไอเทมอะไรที่เราสามารถ Trade ได้บ้าง หลักๆเลยก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวละครหรือว่าอาวุธแบบ Prime ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนเข้าถึงกันได้ง่ายอยู่แล้ว จะขายเป็นเซตหรือว่าจะขายแบบไม่สนเซตก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญเลย ถ้าเพื่อนๆจะขายชิ้นส่วนตัวละครแบบ Prime ห้ามกด craft เด็ดขาด ถ้าเรากด craft ไปแล้วอ่ะ มันเอามา Trade ไม่ได้นะ เราต้องขายเป็นบูปินเท่านั้น ส่วนอาวุธ Prime ก็จะขายเป็นบูปินกับ ห้ามกด craft มาเป็นอาวุธเด็ดขาดเหมือนกัน แล้วก็อาวุธพิเศษอย่างอาวุธของ Syndicate เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาขายได้ แต่เมื่อเพื่อนๆกดแลกมาแล้ว ห้ามเอามันไปเก็บเลเวลแม้แต่นิดเดียว ถ้าเกิดมันเก็บเลเวลไปแล้ว มันจะเอามาขายไม่ได้นะ แล้วก็ trick ในการดูอีกอย่างหนึ่งก็คือไอเทมอะไรก็ตามที่มันเขียนว่า tradable อ่ะ คือไอเทมที่เราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนซื้อขายตรงนี้ได้นะ Mod ก็ขายได้เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาโพสต์ขายกันเนี่ย คือเขาจะเป็นการขาย mod แบบ unrank ก็คือยังไม่อัพเลเวล relic ขายได้ ฉากถ่ายรูปก็ได้ กุญแจในการลงด่านแบบพิเศษก็ได้ อายตัน focus lens ปลาในด่านหรือว่าแร่ก็สามารถที่จะเอามาขายได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราจะพิมพ์แบบนี้แบบกดเข้าไปดูได้ด้วยอะว่ามันคืออะไรอะเราจะพิมพ์ยังไง ซึ่งตอนพิมพ์ก็ให้เพื่อนๆใส่วงเล็บที่เป็นสี่เหลี่ยม มันจะอยู่ตรงปุ่มบอใบไม้ แล้วก็พิมพ์ชื่อไอเทมลงไป ถ้ามันขึ้นอันที่เราต้องการมาแล้ว เราก็เอาเมาส์กดที่ชื่อได้เลย ส่วนใครที่จะขาย Riven Mod ก็ให้พิมพ์คำว่า Riven Mod ลงไปก่อน พอเรากด Enter มันก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือก Riven Mod อีกทีนึง ซึ่งอันนี้เราใส่ไป 2 อัน ก็คือเราจะขาย 2 ใบ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวย่อ ไอที่เขาพิมพ์กันเนี่ยมันคืออะไร WTS อันนี้ก็คือต้องการที่จะเอาของมาขาย WTB อันนี้ก็คือรับซื้อเนาะ WTT อันนี้ก็คือต้องการที่จะเอาไอเทมมาแลกกัน สมมุติว่าแบบเราอยากจะเอา Excalibur Prime ไม่ได้ สมมุติว่าเราอยากจะเอา Heavy Caliber ไปแลกกับ Mesa Prime อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะตกลงกัน แล้วก็ตัว P ตัวเดียวอันนี้ก็คือจะเป็น Platinum เนาะ PM หรือว่า PMO อันนี้ก็จะเป็น private message คือบางคนอ่ะเขาตั้งขายแต่เขาไม่ตั้งราคา อาจจะให้ทักไปคุยรายละเอียดว่าสะดวกเทรดช่วงไหนอะไรแบบเนี้ย พื้นฐานก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็หวังว่าจะพอช่วยได้ แล้วก็ถ้าเราตกหล่นอะไรไปคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เป็นยังไงบ้างผู้เล่นใหม่ น่าจะได้คำตอบแล้วหรือเปล่าว่าสายฟรีอ่ะอยู่ได้ไหม คือสำหรับเราอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า Warframe อ่ะมันเป็นเกมแรกของเราเลยที่ ผู้เล่นสามารถที่จะเอาของในเกมไป Trade กันได้ โดยที่เราไม่ต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อไอ้หน่วยเงินอันนั้นน่ะ แค่เราเล่นเกมปกติหรือว่าบางคนอาจจะขยันฟาร์มก็มีเงินได้แล้วนะ ซึ่งสายฟรีตรงนี้เนี่ยไม่รวมกับของแฟชั่นที่ต้องเติมตังค์ซื้อนะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.